เราต้องให้เขาเรียกว่า engine brake อ่ะ เนี่ยมันจะมีรอบใช่ไหมออโต้ถ้ามันนิ่งแบบเนี้ย เราก็เดี๋ยวนะครับดังตรงแป๊บนึงถ้ามันนิ่งแบบเนี้ยเราอย่าให้มันทำแบบนั้นนะครับออโต้ไม่ดีนะครับเราต้องเติมคันเร่งเข้าไปปุ๊บเนี่ยครับแล้วมันก็จะมาอย่างเงี้ยออโต้ นะครับ แล้วก็เบรกปล่อยเบรก ปล่อย เบรกแล้วก็ปล่อยเนี่ยครับเบรกมันจะไม่ไหม้ครับ ถ้าแล้วคนต่างถิ่นเนี่ยเขาจะเบรกกันแช่เงี้ย นะครับ ไม่เหลือฮะ เนี่ยเห็นไหมเขาตีโค้งมาข้างนอก อย่างเงี้ยใครผิด <laughs> แต่ผมก็ไม่ได้ตกใจอะไรไงเราก็เข้าใจสถานการณ์ โอเคครับมันหาอะไรกินไม่ได้คนเยอะเกิน เดี๋ยวลงไปแล้วครับ เหม็นเครื่องไหม้อะ <laughs> รถไม่ได้พักเลยนะเนี่ย โอเคครับขาลงนะครับ ขับขี่ปลอดภัยนะครับ ไม่สบายด้วย ถ้าคนไม่ชินทางก็อันตรายนะครับนี่ขออนุญาตแซงนะครับมันไม่มีรถสวนมานะครับ ถ้าเราจะรอให้มัน หมดเส้นทึบเนี่ยไม่ได้แซงอะฮะ <laughs> นู่นน่ะข้างล่างนู่นน่ะ รถป๊อปนี่ขี่ลงนี่อันตรายหน่อยเพราะว่าล้อมันเป็นล้อ10แล้วระยะเบรกมันเบรกแล้วมันลื่นนะ ต้อง safe หน่อยเพราะทางมันชันไงมันทางมันชัน ล้อมันจะล็อกตลอดนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกเวฟพวก ฟอร์ซ่าอะไรเนี่ยถ้าเป็นฟอร์ซ่าเนี่ยสบายเลยครับมี traction มีอะไรเงี้ยแต่ถ้าฟอร์ซ่าน้ำหนัก ซ้อนสอง ก็ค่อนข้างที่จะ ก็ได้อยู่แต่ถ้าซ้อนสามเนี่ยผมลองตอนนั้นผมเอาข้าวสารนะ มาสองกระสอบเอาฟอร์ซ่าขึ้นใช่ไหมแล้วก็ ยัดเข้าไปในใต้เบาะอีกหนึ่งกระสอบอะสามกระสอบอะขาลงแม่งอันตรายจัดอะ <laughs> รถมันหนักอะนะครับแต่ก็ลงไม่ได้แต่ถ้าเป็นคนที่ไม่ใช่คนพื้นที่แล้ว มีแห่โค้งอยู่อะนะ นี่ขาลงนะครับการลงเทคนิค ที่หลายคนเมื่อก่อนบอกว่าให้สอนลงหน่อยอะไรเงี้ย สอนออโต้สอนอะไรเงี้ยจริงๆออโต้ก็มันจะมีรอบของมันที่ เราอย่าคารอบที่มันนิ่งอะครับ เราต้องให้เขาเรียกว่า engine brake อ่ะ เนี่ยมันจะมีรอบใช่ไหมออโต้ถ้ามันนิ่งแบบเนี้ย เราก็เดี๋ยวนะครับดังตรงแป๊บนึงถ้ามันนิ่งแบบเนี้ยเราอย่าให้มันทำแบบนั้นนะครับออโต้ไม่ดีนะครับเราต้องเติมคันเร่งเข้าไปปุ๊บเนี่ยครับแล้วมันก็จะมาอย่างเงี้ยออโต้ นะครับแล้วก็เบรกปล่อยเบรก ปล่อย เบรกแล้วก็ปล่อยเนี่ยครับเบรกมันจะไม่ไหม้ครับ ถ้าแล้วคนต่างถิ่นเนี่ยเขาจะเบรกกันแช่เงี้ย นะครับ ไม่เหลือฮะ เบรกแตกกันหมดนะครับ เนี่ยครับเบรกปล่อยถ้าคนไม่ชินก็ลงช้าๆไงครับเบรกปล่อยเบรกแล้วก็ปล่อย แล้วก็เบรกแล้วก็ปล่อยถ้าเป็นรถมีเกียร์แล้วก็เซนไป เนี่ยครับค้างรอบไปเลยเนี่ยครับ เบรกปล่อย ไม่ให้รอบมันสูงถ้ารอบมันสูงแบบนี้ แล้วก็รู้รอบอยู่ เนี่ยครับแล้วก็เบรกปล่อย เบรกแล้วก็ปล่อยแค่นี้ฮะ เบรกปล่อยเป็นจังหวะครับนะถ้าอันไหนไม่จำเป็นจะต้องที่จะใช้เบรกก็ไม่ต้องเบรกก็ได้นะครับ ถ้าไหนไปคิดว่าเราคุมไม่อยู่ก็เบรกปล่อยเบรกปล่อยครับ โอเคประมาณนี้ครับการขี่ลงทางชันๆนะครับประมาณนี้เลยครับ ก็ขี่ช้าๆดีสุดครับง่ายๆนะครับ แต่อันนี้เดี๋ยวผมจะกลับไปสไตล์ผมละ <laughs> นะอันนี้ก็ไม่ได้ขี่เอาจริงเอาจังนะ เดี๋ยวขอตั้งเบรกหลังก่อนไม่ไหวละเบรกหลังอะ ไม่มีที่ตั้งเลย ทางโค้ง เบรกหลังรู้สึกว่ามันลึกเกินไปไม่เป็นไร ทางที่ชัน ถ้าอะไรมีเตือนๆเนี่ยระวังไว้เถอะ <laughs> นะครับ ทางมันชันเนี่ยครับมันจะแหกโค้งได้เนี่ยล้อหลังผมล็อกไปแล้ว เนี่ยฮะ ช่วงนี้เจ้าที่เขาจะไม่อยู่แล้วนะครับ เนี่ยล้อหลังล็อกไปแล้ว นะครับว่ามันชันเนี่ยให้อยู่ตรงนี้ ให้อยู่ตรงนี้กันอันนี้คือจุดพักเฮ้ยสวยจัง นี่คือจุดพักนะครับ พักเบรก คันนี้เบรกยาวเนี่ยถ้าเบรกยาวแบบเนี้ย ไม่ได้เบรกไหม นะครับมันต้อง เฉลี่ยไป เราไม่ควรเบรกยาวนะครับเพราะว่ามัน เราเบรกครึ่งชั่วโมงเนี่ย <laughs> ลงมาเนี่ยเกือบชั่วโมงอ่ะ40 นาทีอ่ะ เบรกไหม้ได้แล้ว ถ้าเป็นรถรุ่นเก่าๆเมื่อก่อนอ่ะอย่างอ่างขางครับ ที่ยังไม่พัฒนาถึง ABS เนี่ย คนออกข่าวนะครับคือคน ตกดอยเยอะมากเลยนะครับรถตู้รถโดยสารรถอะไรเนี่ยตกดอยเยอะมาก เขาเลยจ้างรถขาวนะครับขาวสองแถวเมื่อกี้ นะครับมาขับให้นะครับถ้าคนไม่อยากแบบห่วงชีวิตตัวเองนะครับ เขาก็จะจ้างรถขาวรถสองแถวนะครับ มาขับให้ ขาลงแป๊บเดียวนะครับ แต่ว่ามันทำเวลาไม่เหมือนหัวโทนะครับหัวโทมันไม่ใช่ เนินที่ชันแบบนี้ครับหัวโทเป็นอะไรที่ทำเวลาได้ แต่อ่างขางมันทำเวลาไม่ได้นะครับ มันต้อง safe ไงครับเพราะมันชัน รู้สึกเวียนหัวเหมือนกันนะมันขึ้นสูงขึ้นต่ำเนี่ย ขึ้นที่สูงลงมาที่ต่ำไวอ่ะ เกียร์สี่แล้ว ไม่เห็นรถ เนี่ยเวลามองก็มองตรงนู้นนะครับไม่ใช่มามองตรงหน้านี่นะ มองไปกิโลอ่ะ <laughs> คนเราถ้ามันจะพลาดมันพลาดได้ ตลอดนะครับก็เฮ้ยไม่ใช่พลาดได้ตลอดคนเราถ้าเราจะพลาดได้มันก็มีการพลาดมั่งนะครับ นะ สำหรับทุกคนนะผมว่าทุกคนที่ขับ biker มาเนี่ย ใครไม่เคยล้มนี่เป็นไปได้ยากนะ 99.9% นะที่ ล้มนะที่ผมคิดเอานะวิเคราะห์เองนะครับ แต่ถ้าผิดก็ขออภัย นะครับมันก็ต้องมีการล้มกันบ้างครับ แต่ผมมาขับรถเป็นตั้งแต่5 ขวบ4 ขวบ5 ขวบแล้ว เนี่ยรถคันเนี้ย เป็นรถคันแรกของผมเลยที่ผมขับ นะครับเนี่ยรถคันเนี้ย ผมเลยปั้นมันมาใหม่ไงเลยเอามาแต่งใหม่ นะครับอันนี้คือรถคันแรกเลยที่ผมขับเพราะว่าตอนนั้นขาไม่ถึง ผมนั่งอยู่ตรงชิ้นดำเนี่ยขับเวลาจะจอดนะต้องนั่งตรงชิ้นดำเนี่ยแต่เวลาขี่นั่งบนเบาะ เวลาจอดขาไม่ถึงฮะ <laughs> เพราะพ่อแกสอนมาตั้งแต่เด็กแล้วครับ ลงมาข้างล่าง อุ่น ไม่หนาวละ ถอดเสื้อได้เนี่ย เดี๋ยวผมไปหาอะไรกินข้างล่างไม่รู้ว่าร้านเต็มหรือเปล่า อันนี้ก็นอนได้ที่นี้ก็วิวดี เนี่ยเห็นไหมเขาตีโค้งมาข้างนอก อย่างเงี้ยใครผิด <laughs> แต่ผมก็ไม่ได้ตกใจอะไรไงเราก็ เข้าใจสถานการณ์ มันดูเหมือนไวนะจริงๆไม่ไวนะ เฮ้ยหิว300 <laughs> เฮ้ยคันนี้ก็ไหวอยู่นะในดอยอะในโค้งอะ แต่เจอเจ้าถิ่นนี่ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ <laughs> เพราะซีซีมันต่างไง แต่125ไหว โอ้ข้างล่างนี่น่าจะประมาณ25 องศา 26 27นะ ผมใส่เสื้อ4 ชั้นอะ <laughs> ตอนนี้ไม่ค่อยมีแรงเลย อันนี้ขี่ช้าเลยครับเขตชุมชนนะ ขับช้าแล้ว จริงๆก็ไม่ได้ขับไวแต่แรกนะ มันดูมันไว โอ้ยางลื่นเลยชิบหาย <laughs> ว่าแล้ว TIPW เดโปเนี่ยแม่งลื่นจริงเลยเดี๋ยวเปลี่ยนเป็น IRC แล้ว ใส่ยางคันน้องผมนะโอ้โหไม่มีลื่นอ่ะอันนี้ลื่นสองล้อเลยเมื่อกี้ โอ้โหลื่นขี่สเก็ตสกีชิบหาย ยางนี่มันไม่ได้แล้ว เดี๋ยวต้องเปลี่ยนเพื่อความปลอดภัยตัวเองละ ยางอะไรวะเนี่ย คันนี้ก็คือยางคู่นี้นะ พี่ชายพวกพี่ชายผมนะเอาไปใส่กันนะ ไปใส่รถลีดอะลีด125ล้มกันมา2 คันแล้ว ล้มแบบไม่รู้ตัว เข้าโค้งอยู่ดีล้มเฉยอะโอ้โหยางแม่ง โหดร้ายจัดอะ เดี๋ยวต้องให้เปลี่ยนจริงแล้วครับเปลี่ยนจริงแล้วไม่ไหวแล้วอย่างนี้เนี่ยขี่อันตรายครับ ใช่ กินข้าวกันปิดได้เปล่าวะ เปิดว่าปิดเปิด เปิดวะ อ้าวเปิดว่าปิด เปิดว่าปิด ว่ามีคนจัดงานวะ อ้าวสวนบัวมีซ่องพักเลยเหรอ ห้องพักตรงไหนวะเขาทำ เปิดอยู่นี่ว่ะไอ้คนไม่เยอะนี่ ทำไมเงียบจังวะ โอเคครับก็ขออนุญาตกินข้าวนะครับ ขออนุญาตกินข้าวก่อน ครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับถ้าพฤติกรรมไหนไม่ดีก็ขออภัยด้วยนะครับแล้วก็อย่าลอกเลียนแบบนะครับนะ สวัสดีครับทุกคนดูรถ ไม่ไหวละหิวข้าว สวัสดีครับ